ธรรมะสั้นๆของคน คนหนึ่ง เขาพูดธรรมะได้ ดีมากเลยนะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขามาแล้วหรือยัง
มาแล้วครับ
มาแล้วเนาะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ใช่พุทธ ตั้งแต่เริ่มต้น นะเขาเป็นคนศาสนาคริสต์ นะ ทีนี้ตอนที่เขาอายุสามสิบห้า เขาเขาวางแผนว่าชีวิตเขาต้องเกษียณตอนอายุสามสิบห้า แต่พออายุสามสิบห้าเขาล้มละลาย ล้มละลายแล้วความมืดก็ครอบงำเขา จนเขารู้สึกว่าอยากจะตาย อยากตายอยากจะทิ้งอยากจะลาจากโลกนี้ไป แต่ตอนนั้นเขายังนับถือ พระเจ้าอยู่ เขาก็เลยอ้อนวอนขอพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้เขา รอดพ้นไปหน่อย นะ พระเจ้าก็เลยประทานธรรมะมาให้ แกไปเจอธรรมะของแม่ แม่ไปทำบุญแล้วก็ได้ธรรมะมาซีดีธรรมะ แกก็เลย เปิดฟัง นะ จำเราจำชื่อท่านไม่ได้ นะแม้แม้แต่คนเจ้าของเรื่องด้วยนะแต่ว่าจำพอเรื่องราวได้ประมาณนี้ แม้แต่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเทศด้วย เขาบอกว่าเขาร้องไห้ตรงนั้นเลย ธรรมะนี่มี มีหลากหลายมาก แต่ว่าแกเปิดไม่รู้เปิดไปเองมันขึ้นมาเองของมัน นะ ท่านบอกว่า คนที่โชคดีที่สุดเนี่ยคือใครรู้ไหม คือคนที่ล้มละลาย แกร้องไห้ตรงนั้นเลย เพราะแกกำลัง แกกำลังอยากจะตาย นะ แกร้องไห้แกบอก พระอาจารย์ตรงนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าเธอมีบ้านสิบหลัง เธอก็ห่วง ยิ่งมีเยอะเธอก็ยิ่งห่วงเยอะ แต่พอสิ่งทั้งหลายที่ ที่มันพังลงไปความหวังนะความยึดติดความหวังนะมันค่อยๆพังลงไปลงไป คนที่ ถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดแล้วว่า <laughs> เขามองอีกมุมหนึ่งเลยเขาพลิกมาอีกมุมหนึ่งเลย เขาก็เลยเริ่มศึกษา นะเริ่มศึกษาก็เริ่มรู้จักธรรมะ รู้ ไปอ่านประวัติของครูบาอาจารย์ไม่เข้าใจนะ พออ่านไปเจอ สติปัฏฐานก็ไป ซื้อหนังสือสติปัฏฐานมาอ่าน พออ่านไปเจออีกตอนนึงไปเจอผัสสะอะไรคือผัสสะวะไปซื้อผัสสะมาอ่าน นะ แล้วคนไม่มีไม่มีแหล่งข้อมูลอะ แต่ว่าพอไปเจอแบบไปเจอเงื่อน พอไปเจอเงื่อนพอไปเจอสิ่งสงสัยปุ๊บก็ไปซื้อหนังสือเรื่องนั้นมาอ่าน ไปเจอปฏิจจสมุปบาทก็ไปซื้อหนังสือปฏิจจสมุปบาทนะจากประวัติครูบาอาจารย์องค์เดียว ได้ซื้อหนังสือธรรมะเป็นยี่สิบกว่าเล่ม <laughs> ทุก นะซื้อมาศึกษา จน จนตอนนี้เรียกตัวเองว่าเป็นเป็นคนพุทธ ตอนนี้เรียกตัวเองว่าเป็นคนพุทธ นะ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็มีคนถามเขา ก็ถามว่าพระพุทธเจ้า ทิ้งทิ้งเมียไปบวช นะพระพุทธเจ้านี่ทิ้งเมียไปบวชเนี่ยจะเป็นคนดีได้ยังไง เขาถามกัน เขาก็เลยบอกว่า เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าพระพุทธเจ้าใช่ใช่ ถ้ามองมุมของเรานะ นะแต่พระพุทธเจ้าถ้าไม่ได้ทิ้ง ถ้าไม่ได้ทิ้งแบบทิ้งแบบทอดทิ้งให้เขาไปเผชิญความทุกข์ยากลำบาก พระพุทธเจ้านี่เป็นเป็นเจ้าชาย นะเป็น ลูกของพระราชาคือไม่ได้ทิ้งให้ให้คนเหล่านั้นไปไปพบความลำบากนะไหม ถ้าไม่ได้ทิ้งอย่างเดียว แม้แต่ความสุขที่ท่านได้รับท่านก็ทิ้งด้วย คือหมายความว่าทุกอย่างที่เป็นเครื่องข้องอยู่ในใจท่านนะ ท่านทิ้งออกหมดเลยทั้งความสุขทั้ง ถ้าจะเทียบกับเราถ้าเกิดว่าเรามีรถเฟอร์รารี่เรามี ตำแหน่งเรามีทองคำเป็นตู้เซฟเป็นตู้เซฟเรามีทหารเป็นกองพันอย่างเงี้ย เรามีนางสนม แวดล้อมอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเป็นเราเราจะทิ้งได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ชี้ว่าไม่ได้ทิ้งอย่างเดียว แล้วได้ยินได้ฟังก็โอ้โหเขาพูด คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาพูดธรรมะได้แบบ ธรรมดานะแต่ว่ามัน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 กินใจ สำหรับเรานี่ถ้าว่า เรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องสิ่งที่พระพุทธเจ้าดำเนินพอพูดถึงปุ๊บเนี่ยมันมันเหมือนกับเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันมันกระเทือนอยู่ในหัวใจ ทิ้งทุกอย่าง นะ แล้วแล้วสิ่งที่พระองค์ทรงสละสิ่งทุกอย่างนั้นน่ะ มันเกื้อกูลประโยชน์ต่อมหาชน มาจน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 แบบ อัศจรรย์มากเลยอย่างเงี้ยอัศจรรย์มากเลยว่าแบบเป็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ย จริงๆพอย้อนดูก็ไม่น่าเป็นไปได้นะแบบเป็นไปได้ยังไงคนคนหนึ่งจะมีความรู้แบบเนี้ย แบบน่าอัศจรรย์ความรู้ของพระพุทธเจ้า พอคนที่ไปรู้จักกับธรรมะเท่านั้นแหละ จะไม่ค้านเลยว่าพระพุทธเจ้านี่มีหรือไม่มี ไม่สงสัยด้วย นะเรียกว่าเกิดศรัทธาอย่างลงในจิตใจ นะ แต่มันก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันก็เป็นเรื่องของนิสัยวาสนาของแต่ละบุคคล นะสิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้น นะนิสัยวาสนาของแต่ละบุคคลว่า ระดับกำลังสติปัญญา ของเราเนี่ยอยู่ขั้นไหน กำลังสติปัญญาที่ ที่มีความตั้งมั่นที่ ที่สามารถเปิดใจในการเรียนรู้ได้นะ ถ้ากำลังสติปัญญาที่ยังมีความลำเอียงตามอารมณ์ยังมีอารมณ์ครอบงำอยู่เนี่ยมันก็จะเอียงขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์ อารมณ์ดีก็อยากจะดีอารมณ์ชั่วก็อยากจะชั่ว ปุถุชนก็จะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์ นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เริ่มมีกำลังสติปัญญามากขึ้นคือมีความเป็นกลางมีความตั้งมั่น มีสติมีสมาธิมีกำลัง นะสามารถเปิดใจในการศึกษาได้สามารถรองรับเหตุผลที่ตรงต่อความเป็นจริงได้เขาก็จะเรียนรู้ได้ดีขึ้น พอเขาเรียนรู้ได้ด้วยใจที่เป็นกลางเท่านั้นแหละ เขาจะเห็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น เพราะโดยธรรมดาเราจะไม่รู้ตัวว่าเราโง่ โดยธรรมดาเนี่ยเราจะมีเราจะไม่มีทางรู้ตัวเลยว่าเราโง่เพราะเราเห็นตามที่เราเห็น เราจะไม่สามารถเห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นได้ เว้นก็เว้นก็ต่อเมื่อเราได้เพาะบ่มจิตตภาวนาคือได้มาเฝ้าสังเกตดูรายละเอียดต่างๆว่าทำไมเราถึงเชื่อตัวเองเนี่ยแหละ มันถึงจะมองไปมันถึงจะมองออกไปเห็นอีกมุมหนึ่ง ถ้าเรียกว่าคนที่มีกำลังของความตั้งมั่นมีกำลังของสมาธิ แล้วก็มีกำลังของปัญญาคือปัญญาคือการเรียนรู้ นะปัญญานี่เรียนรู้ก็คือได้เห็น นะได้เห็นแล้วก็ได้ยินได้ฟัง เรียกว่าสุตตมยปัญญาเห็นแล้วเราก็จะมีข้อมูลของใครของมันไม่เหมือนกันนะ เราได้ยินเหมือนกันแต่แต่แต่เห็นไม่เหมือนกัน นะ เราได้ยินเหมือนกันแต่เห็นไม่เหมือนกัน นะ เมื่อเราสามารถเปิดใจในการศึกษาแล้วเราจะเข้าใจในมุมมองของ คนอื่นได้กว้างขึ้นเขาเรียกว่าฉลาดในการเรียนรู้สามารถมองเห็นมุมที่ต่างออกไปได้ได้กว้างขึ้น นะ คนโง่มันก็จะมีสองแบบ โง่แบบแรกคือ แบบเชื่อง่าย นะโง่แบบว่าโง่แบบเชื่อง่ายหมายความว่าเราสรุปไปเลยตามความเห็นตัวเอง นะเขาบอกว่าวัวตัวนี้ เป็นวัวที่กินน้อย ไม่เคยป่วย ทำงานดี เราก็เลยเชื่อเลยซื้อเลย ได้ยินเฉยๆนะ พอซื้อไปปุ๊บ วัวป่วย เป็นประสบการณ์ของความโง่แบบหนึ่งมันถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ได้เราก็จะรู้ว่าเราไม่ควร เชื่ออะไรง่ายๆ เห็นไหม โง่อีกแบบหนึ่งก็คือ มันไม่ฟังใครเลย <laughs> ไม่ฟังใครเลยมันเชื่อตัวเองอย่างเดียว นะ มันอยู่ระหว่างกลางหมายความว่าเราก็ไม่ควรเชื่อง่ายแต่เราก็ไม่ควรไม่เชื่อใครเลย หมายความว่าเราควรเรียนรู้ นะเเนี่ยคือเราควรจะเรียนรู้ ท่านถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งคัดค้านแต่ให้เราเรียนรู้ด้วยกำลังสติปัญญาของตนดูก่อน นะให้เรียนรู้ด้วยด้วยสติปัญญาแต่ทีเนี้ยไอ้สติปัญญาของเราเนี่ยมันมีความเห็นนี่แหละ ไอ้ความเห็นเนี่ยเป็นตัวแปร ความเห็นเนี่ยเป็นทิฏฐิเป็นเป็น ตัวแปรของความรู้นั้น นะไอ้ความเห็นเราเนี่ย เราต้องมาให้มันตั้งอยู่ในสมาธิให้ได้ให้มันมีกำลังความเป็นกลางให้ได้ เราถึงจะมองเห็นมุมที่มันกว้างออกไปได้ นะ เรียกว่า วิธีการเจริญสติสมาธิปัญญา นะเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ นะจะได้ไม่สงสัย เราจะได้ไม่สงสัยในโลกนี้ นะ โลกนี้เต็มไปด้วยความสงสัยนะ นะวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย เต็มไปด้วยความเพลินความเมาในกาม รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เมาในวัย เห็นไหม โลกนี้เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธ พอไม่พอใจก็ฆ่าฟันห้ำหั่นกันได้เลย นะเพราะเข้าใจกันผิดเพราะถือผิด นะเพราะเห็นผิดเพราะถือผิดเพราะเข้าใจผิด นะ เพราะไม่ได้ศึกษานี่แหละ เพราะกำลังสติยังไม่มีกำลังเพราะสมาธิไม่มีกำลังเพราะปัญญายังไม่ถึงพร้อม เราก็เลยเข้าใจคลาดเคลื่อน จากประสบการณ์ชีวิตของพวกเราที่เติบโตในการต่อสู้ในชีวิตทางโลกเราก็จะเห็นว่า มันทุกข์มานานมากแล้ว มันมันเผชิญไปกับการยื้อแย่งแข่งขันจนไม่ไว้ใจอ่ะเพราะต่างคนต่างเอาตัวรอดอ่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนเอาตัวรอดคนเอาเปรียบกัน นะ เนี่ยมันทุกข์จนใจมัน ไม่กล้าวางใจลงกับสิ่งใด นะ นะเราจะแบบรู้สึกกังวลเห็นไหมความกังวลความสงสัย ความกังวลความหวาดกลัว นะความหวาดระแวง ความวางใจลงไม่ได้ทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าเห็นความจริงไม่ชัดเพราะอารมณ์เหล่านี้มันคุมเราไว้อีกชั้นหนึ่ง นะ เมื่อเราเห็นความจริงไม่ชัด ทีนี้ มันไม่มีทางออกมันมืด มันก็เลยเดิน มันก็เลยหลงอยู่ในความไม่รู้คือไม่รู้เลยว่าจะไปทางไหนต่อ นะมันเต็มไปด้วยความมืดในความมืดนั้นนะบางคนที่ไม่สามารถทนไหวแล้วเนี่ยอยากตายเลยนะ ถึงอยากถึงกับขั้นว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลย เพราะความมืดมันคุมแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นที่พึ่งให้เราได้บ้างเลยเงี้ยมันไม่มีแก่นสารไม่มีสาระอะไรเลยอย่างเงี้ยจนรู้สึกอยากตายเลย นะ เราคนหนึ่งที่มีประสบการณ์นั้น จนอยากตาย นะพอเผชิญชีวิตไปในทางโลกเนี่ยจนรู้สึกว่าเฮ้ย ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลยเหรอไม่มีสิ่งที่เราจะหวังพึ่งได้เลย สิ่งที่เราหามามันก็พึ่งไม่ได้ไง หาทรัพย์มาบอกว่าจะพึ่งทรัพย์ ก็เอาทรัพย์ไปปาร์ตี้ นะ ก็แฮง ตื่นขึ้นมาก็สลืมซื้อทำงานต่อ วนเวียนอยู่กับวัฏจักรเดิมๆอ่ะ เพราะไม่รู้ทางออก เพราะใจมันมืดมันก็เลย ระบายความทุกข์เรามารู้ที่หลังว่าจริงๆแล้วการที่เราไปแสวงหาความทุกข์ภายนอก จริงๆแล้วการที่เราไปแสวงหาความสุขภายนอกเนี่ย คือเราทุกข์ คือเราไม่รู้ว่าเราทุกข์ แต่เรามองว่าเราไปแสวงหาความสุขคือเราไปตามหาความสุข นะมารู้ทีหลังว่าการแสวงหาความสุขที่อยู่ภายนอก คือเรายังไม่สุข คือใจเรายังไม่มีความสุข เราก็เลยต้อง <coughs> ต้องฝากไว้ นะ มันเหมือนกับอะไรรู้ไหมมันเหมือนกับการเดินทาง ข้ามทะเลทรายที่ ที่ร้อนระอุ ทะเลทรายร้อนระอุจนแดดเนี่ยสร้างภาพลวงตาขึ้นมาให้เรามองแล้วเราแบบตามเข้าไปหวังว่าจะเจอน้ำเราไปไปแล้ว ไอ้ความหิว ความร้อนความหนาวความผิดหวังคือเราหวังว่าเราจะไปเจอที่พึ่งอ่ะ แล้วเราก็ไม่เจอ แล้วเราก็คือเราไปแล้วเราก็ไม่เคยเจออะไรเลย นะแล้วเราก็คว้าน้ำเร็วมาตลอด มันก็เลย เขาเรียกว่ามันหาไม่เจอก็คือมันคือ คือเราไปตามความภาพลวงตาที่มันสร้างขึ้นมาหลอกเรา ไปเรื่อยๆเลยทีนี้ไป เรื่อยๆ จนท่านบอกว่าให้นั่งลง นะอย่าไปแสวงหา ลองเฝ้าสังเกตลองเฝ้าสังเกตและเรียนรู้ในการยอมรับดูซิ นั่งลง ไม่ต้องไปตามหาแล้ว นะลองเฝ้าสังเกตดู นะอะไรที่มันล่วงไปแล้วก็เรียนรู้ในการยอมรับมันซะ ว่าเราไม่สามารถไปล้างอะไรมันได้ นะประสบการณ์ต่างๆของความไม่รู้ความเข้าใจผิดความเห็นผิดต่างๆเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับมันซะว่าเราทำอะไรไม่ได้หรอก นะพอมันคลายอดีตมันก็เหลืออนาคตเรื่องงาน เรื่องครอบครัวเรื่องนั้น อะไรที่ที่มันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งไปกังวลกับมัน ไม่อย่างนั้นเราจะขาดสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน คือมันมันไม่มีศักยภาพไม่มีกำลังมากพอในการดำเนินไปในปัจจุบัน นะ เรียนรู้ในการลอยอดีตเปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ นะต้นไม้ใหญ่ที่ ท้า สายลมแห่งชีวิต ต้นไม้ใหญ่ที่ ที่สูงตระหง่านท้าสายลมแห่งชีวิต สายลมแห่งชีวิตคือสิ่งที่มันพัดมา คือความจริงที่มันพัดมานะสิ่งที่เรามองเห็นคือใบไม้ที่มันร่วงหล่นหลุดลงไปจากใบไม้ นะใบ ที่มันร่วงหล่นลงไปเราอย่าได้ไปอาลัยอาวรณ์ ในสิ่งที่มันร่วงไปแล้ว นะ เป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ในการยอมรับนั่นเอง นะไม่กังวลในอดีตไม่กังวลในอนาคตเรียนรู้ในการยอมรับในการเผชิญความจริง นะพอใจเราลอยอดีตทิ้งอนาคตลงไปได้ นะ มันเหนือคำอธิบาย สิ่งที่เราเคยแสวงหาความสุขที่เราเชื่อว่าอยู่โรงละครอยู่โรงศาลาตรงนั้นตรงนี้ปรากฏว่ามันไม่ได้อยู่ที่นั้นเลย ปรากฏว่ามันกลับปรากฏขึ้นตรงนี้ จนล้นออกมาจนน้ำตานี่พังเลยนะ โอ้ทำไม ทำไมเราไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ทำไมเราไปวิ่งตามรูปเสียงกลิ่นรสไม่เคยรู้เลย ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเป็นเพียงมายาที่หลอกให้เราวิ่งตาม เพราะเราไม่เคยกลับมาหาสิ่งที่มันซ่อนอยู่กับตัวเองเลย นะ จนมาวางอดีตวางอนาคต เรียนรู้ในการยอมรับพอใจมันวางสลัดเรื่องต่างๆออกหมดนั่นแหละ มันล้นขึ้นมาจนร้องไห้เลยนะ เลยนะผ้านี่เปียกหมดเลย สะอึกสะอื้นเพราะไม่เคยพบเคยเห็นความสุข ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเรามีแต่ความกังวลมาตลอดชีวิตอะ ถ้าจะพออุปมามันเหมือนกับว่าเราหลงทางจากบ้านมานาน นะคือเราเดินหลงทางคือเราพยายามจะกลับบ้าน อยากจะกลับไปสู่ที่ที่เรารู้สึกว่าเราปลอดภัย อยากจะกลับไปอยู่ที่ที่เราอบอุ่น ที่เราไร้กังวลที่เราวางใจลงได้ที่เราพักลงได้จริงๆนะ แต่มันหาไม่เจอ ก็ต่อเมื่อเรากลับมาเจอสมบัติที่ซ่อนอยู่กับตัวเองอยู่ภายใน เหมือนว่าเราหลงทางจากบ้านมานาน แล้วกลับมาเจอบ้านที่เราจากมานาน นะ เราหลงทางกันมานานมากแล้ว ได้เวลากลับบ้านกันได้แล้วนะพวกเรา นะ ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้ว นะ พวกเรานี่หลงทางจากบ้านกันมานานมากแล้ว นะ บ้านที่ว่านี่มันซ่อนอยู่กับตัวเอง ซ่อนอยู่ภายในกายเรา คนที่เข้าไปพบก็โอ้มันเหนือคำอธิบาย ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นภาษาได้ มันล้นออกมานะเหมือนเด็ก เหมือนเหมือนเหมือนลูกที่ได้กลับบ้านน่ะ มันงอแงมันร้องไห้ มัน ได้กลับไปสู่อ้อมกอดอันอบอุ่น ที่มันหายกังวลหายหวาดกลัว หายหวาดระแวง หายสงสัย นะกลับเข้าสู่บ้านของตัวเอง นะ ธรรมะของพระเจ้านั่นแหละ ทำให้ความทุกข์ที่เราผ่านมานานมันค่อยๆคลี่คลายลงไป พอเรากลับมาเจอตรงนี้ ที่เราทุกข์มานานมันสลัดออกไปหมดเลยมันสลายหายไปหมดเลยนะ ที่เราสั่งสมความวิตกกังวลความหวาดกลัวความหวาดอะไรมันมันถูกสลัดออกหมดเลย สลัดออกหมดเลย เหลือแต่ความ เอิบอิ่ม อยู่ภายในใจ แล้วมันก็มีรอยยิ้มของมันด้วยนะภายใน มันยิ้ม แบบที่มันไม่เคยยิ้มมาก่อน นะมันยิ้มแบบมันยิ้มแบบมันยิ้มแบบ มันเหมือนกับลิ้นชักที่ถูกเปิดออก ใช่ไหม ลิ้นชักไม่เคยเปิดสักทีนะ มันกับลิ้นชักที่ถูกเปิดออกแล้วแบบ <laughs> มันล้นออกมานะ พระพุทธเจ้า ท่านไปรู้ได้ยังไง น่าอัศจรรย์มาก นะเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสมบัติ ที่ซ่อนเอาไว้อยู่ อยู่กับเรา แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยสมบัติ แต่เราไปตามหาอะไรกันก็ไม่รู้ นะ เราไปตามหาแล้วเราก็ได้มาที่ได้มาพอมองดูดีมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยเต็มไม่หมดเลย มีแต่รอวันทิ้งนะ แม้กระทั่งร่างกายของตัวเอง รอวันทิ้งเหมือนกัน นะแม้แต่ร่างกายของเราเองก็รอวันทิ้ง แล้วเราก็ทิ้งมันอยู่ทุกวันด้วยนะ เวลาที่เราอาบน้ำออก มันก็จะมีขี้ไคลหลุดออกเราก็ทิ้งมันอยู่ทุกวันชำระมันออก